เราไปคุยเรื่องลิเวอร์พูลก่อนแล้วกัน
ถูกต้องนะครับผม
นะครับใครที่ทำงานอยู่หรือว่าไปเที่ยวแล้วนะครับก็ดูกันมาได้แล้วก็ส่งข้อความเข้ามา
อ่า อ่าดูจากที่ไหน
ครับ เออ
ไลฟ์ส่ง live chat กันเข้ามาใน YouTube ใน Facebook ก็ได้อ่าหรือว่ายังทำงานอยู่และแอบเจ้านายดู
ยังทำงานกันอยู่หรือเปล่า หรือว่า week week นี้เป็น week สุดท้ายในการทำงานใช่ไหม
week สุดท้าย
อ่า
บางคนก็อาจจะลายี่สิบหกเลยเพราะว่าหนีรถติดยี่สิบเจ็ดไง
โอ้ เอา
ไม่งั้นกลางคืนยี่สิบเจ็ดถ้าออกกันไปหมดเนี่ยมันจะติดยับเลย
อืม
ยับยับเลยนะครับ
อ่ะส่งเข้ามาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราไปเริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อน
ครับผม อ่า
สถิติของหงแดงปีนี้จึงต้องกลัวอะไรเลยฮะ
<laughs> แล้ว แล้วก็โอ้โหแล้ววันนี้ผมไม่ได้วันนี้คนทำ rundown เป็นบกบกตุล
โอ้ครับ
อ่าแล้วก็จัดข่าวนี้มาให้แล้วก็กลายเป็นเราที่ต้องมาอ่านข่าวนี้เดี๋ยวก็ไปคุยกันอีกไอ้สองคนนี้มันอคติหรือเปล่าอะไรเอ้อหางานให้ตลอดนี่บกเนี่ย
อืม โอ คือประมาณยังไงอ่ะชนะแล้วหมายถึงเป็นจ่าฝูงแล้วไม่ได้แชมป์เงี้ย
คือมันเป็นสถิติมันเป็นสถิติคือจะว่าไปในช่วงเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาหยุดไง
ครับ ครับ
เหมือนแบบพวกนักคงนักข่าวในบางทีเขาก็เตรียมเตรียม <laughs>
คุณกีตาร์
คุณกีตาร์บอกชุดทีมไปงานศพ โหฟ้าขนาดนี้ไปงานศพไหนล่ะ
ใจร้ายจริง
โอ
ใจร้ายจริง้
ใจร้ายมาก
ดูข้อความเรา
กลับมาที่ลิเวอร์พูลต่อคือก็คือถ้าจะคร่าวๆที่แบบพอจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือช่วงนี้ฝรั่งมันหยุด
อ่า
อ่ามันอาจจะเตรียมอ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคอลัมน์นู้นคอลัมน์นี้ไว้จะได้ไม่ต้องไม่ต้องทำข่าว
อ่า
routine เยอะมาก
เอ้า ไม่ใช่มีเฉพาะในไทยเหรอที่แบบทำงานไว้ก่อนมาติ๊กบัตรเนี้ย
ไม่มีหรอกมันก็ เหมือนกันอันนี้สถิติออปต้าหลังผ่านนะสิบเจ็ดอย่างเงี้ยเอออันนี้
อ๋อ
บี บี ซี ไง
อ๋อ บี บีซี
อ่า บีบีซี
ก็มีลาล่วงหน้าด้วยเหรอ
ผมไม่รู้เขาลาล่วงหน้าไหมเขาโดนไล่ออกหรือเปล่า
เออ
เออก็เขาก็ไปเอาสถิติจากออปต้ามานะครับผมเขาบันทึกเอาไว้นะครับคือ
อ่าฮะ
จ่าฝูงในวันคริสต์มาสสามสิบสองซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยคว้าแชมป์ไปสิบหกครั้งในบั้นปลายก็เท่ากับว่าสถิติเนี่ยก็คือ
ครึ่งหนึ่ง
ห้าสิบ ห้าสิบ เลย
ใช่
นะครับครึ่งหนึ่งเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็มีทั้งหมดหกครั้งด้วยกันนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจ่าฝูงในช่วงเทศกาลคริสต์มาส
กี่ครั้งนะครับ
หกครั้ง
อืม
อ่าหกครั้งนะครับ อ่าแต่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหกครั้งนี่หมายถึงแบบสิบเอ็ดซีซั่นหลังนี่นะ
อ่าฮะ
แต่ว่าครั้งเดียวเท่านั้นครับที่ไป ลงท้ายด้วยการเป็นแชมป์นั่นก็คือฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดนะครับผมอ่านะครับผมก็คว้าแชมป์ไปเอาชนะซิตี้ไปถึงสิบแปดคะแนน
คือกำลังจะมาบอกว่าโอ้สิบแปดแต้มเลยเหรอจำไม่ได้แล้ว
ในช่วงโควิด
โอ้แต่คือกำลังจะพยายามสื่อว่า
ไม่
ตั้งแต่เป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสเนี่ย
อ่า
ได้แชมป์แค่ครั้งเดียวนะ
ใช่
แต่ไอ้ครั้งเดียวของเขาเนี่ยมันคือแค่หกครั้งไม่ใช่เหรอ
ใช่จากหกครั้งที่เขาขึ้นนะ
ซึ่งมันก็ยังก็ยังถือว่าไม่ได้น่าเกลียดไหม
ก็ยี่สิบเปอร์ เอ๊ะประมาณสิบ
ฮะ
สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถูกไหมเพราะ
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออก็ก็ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแชมป์ในคริสต์มาสมันก็ยากอยู่นะเอ้ยหมายถึงเป็นจ่าฝูงอ่ะ
เพราะว่าคริสต์มาสมันก็ยังไม่ไม่ยี่สิบนัดเลยไงมันก็เหลืออีกตั้งเป็นยี่สิบกว่านัดอ่ะมันสถานการณ์มันก็พลิกผันได้นะพวกทีมไอ้
เออ อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงช่วงนั้นยังไม่ได้แชมป์เลย
ก็นี่ไงมันก็เลยมีสถิติมาเลยสองซีซั่นหลังสุดเนี่ยล่าสุดเลยที่อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูง
ใช่ไหม อืม
ช่วงคริสต์มาส
อืม
อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ย สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ยผมจำได้ว่าเขาไปถึงเกือบมีนาเลยนะ
ใช่ไกลมาก
ผมยังแซวกับพี่เสถียรอยู่เลย ยังเดินถือแก้วในออฟฟิศอยู่อ่าแล้วก็สุดท้ายโดนแมนซิตี้แซง
แล้วแล้วเป็นไงแก้วนั้น
แก้วนั้นก็คว่ำตั้งแต่ประมาณปลายเดือนกุมภาอ่าแล้วก็สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ดีไม่โยน ครับ
น่าจะจบตั้งแต่มกราโดนแซงเลยอ่าโดนโดนแมนซิตี้แซง
ยาว อืม
นะครับผมก็คว่ำตั้งแต่มกราเหมือนกันแก้วใบนั้นนะ
ครับ
<laughs> ตอนตอนนี้เขาก็ยังไม่ถือ
น่าจะเคว้งไว้ได้แล้ว แล้ว
<laughs> ยังไม่ถือโชว์เท่าไหร่นะตอนนี้
ช่วงนี้ยากเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ซาก้าเจ็บไปอีก
ดีนะไม่ ดีนะไม่มีแก้วแมนยู
<laughs>
มันต้องเคว้งอะ
ต้องเคลี้ยงทิ้ง
เออ
<laughs> เออนะครับก็คือนอกจากนี้เนี่ยห้าจากสิบเอ็ดฤดูกาลหลังสุดที่ทีมจ่าฝูงในวันคริสต์มาสไม่ได้แชมป์เนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นของลิเวอร์พูลไปซะสามฤดูกาลด้วยนะ
ครับ
คือซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และซีซั่น
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง
อืม
ก็คือโดนซิตี้แซงคว้าแชมป์ทั้งหมดเลย
อืม
เออนะครับนี่ก็เป็นสถิติที่ อ่าฝรั่งเขาทำนะเอา
บีบีซีนะ
เราเนี่ยเอามานำเสนอเฉยๆ
อ่านี่
<laughs> อ่า
บี บีซี นะ
อ่าเป็นสถิตินะครับอันนี้เป็น fact นะครับ
อ่าก็
ไม่ได้อคติแต่อย่างใดนะฮะ
เข้าใจได้แต่ว่า
ใช่
ประเด็นคือความเป็นจริงณตอนนี้เนี่ย
อ่า
จนถึงพฤษภาคมสิ้นฤดูกาล ลิเวอร์พูลมี คู่แข่งที่มันชัดเจนอ่ะ ค่อนข้างน้อยนะ
ใช่ปีนี้ไม่มีไม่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 
ถูกไหมครับ
ถ้าถ้าเอาถ้าเอากันจริงๆเลยนะก็คิดว่าไม่มี
ถูกป่ะเพราะเชลซีเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาก็
อ่า
รอซีซั่นหน้า
ใช่
แม้ว่าเขาคือเขาดีเกินคาด
ดีเกินคาด
สิงห์บลูนี่เต็มที่มาเลสกาช่วงแรกเนี่ยโหได้เล่นแค่บอลยุโรปถ้วยไหนก็ได้ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเฮ้ยมันต้องแชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่ ใช่
แต่ณตอนเนี้ย ก็คือคู่คู่เปรียบเทียบ
คู่เปรียบเทียบก็เหลือทีมเดียวแหละเอาจริงๆอ่ะที่แบบตัวผู้เล่นพร้อมสับตัวผู้เล่นสำรองต่อให้ตัวหลักเจ็บมันก็ยังมีตัวสำรองพร้อมที่จะใช้งานอยู่อะไรเงี้ย
ถูกไหม เออ ใช่เพราะว่า
ก็เหลือแค่เชลซี
อ่า
อ่าถ้าจะว่ากันตามตรงอาร์เซนอลเนี่ยซาก้าเจ็บแล้วหลายสัปดาห์เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวช่วง Boxing Day เตะทีที
ครับ
โอเดการ์ดมาจับพลัดจับผลูเจ็บไปอีก
นี่ไง นี่ไง
อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะยาว
คือมันจะมีคนพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่
อ่า
มีตัว key man เจ็บแล้วคุณไปต่อไม่ได้อะ
อืม
เท่ากับว่าคุณยังพึ่งพา คนใดคนหนึ่งอยู่ไง
ใช่
อย่างปืนใหญ่นี่คือชัดเจนตอนที่ดีแคลไลท์หายไป ฤดูกาลก่อนนี่ก็เป๋ใช่ไหมอย่างปีเนี้ยโอเดกาดเจ็บกับนอร์เวย์นี่คือยาวเลย
ใช่ อืม
แล้วพอซาก้าเนี่ยคนก็ไม่มั่นใจไง
ใช่แล้วแนวรุกนี่พึ่งพาซาก้าอยู่ประมาณ
ถูกไหมแล้ว อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ใช่
เอาจริงๆนะเอาจริงๆคือ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอออ๋อโอเคอ่ะแล้วก็อีกทีมหนึ่งแมนซิตี้ก็ไม่รู้จะกลับมาไหมอ่ะแต่ว่ายังมีอยู่เดี๋ยวเรามาคุยทั้ง
อ่า ครับ
แมนซิตี้ทั้งอะไรด้วยมีนะครับ
อืม
อันนี้เอาเป็นลิเวอร์พูลก่อนโปรดิวเซอร์สั่งมา
ครับ อ่า ก็ล่าสุดเฟอร์จิลฟันได
ครับ
นี่คือเรื่องของสถิตินะ ทีนี้เรื่องสัญญาฟันไดเนี่ย
อ่า
โอ้โห ก็บอกชัดเจนว่าณตอนนี้นะครับ
ครับ
สัญญาเนี่ยยังไม่คุย
อืม
แม้ว่ามันจะมีข่าวลือมาหนึ่งเดือนแล้วนะ
ใช่ ก็คือนักข่าวถามแหละว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะ deadline นะหนึ่งมกราคม คุณก็ไปคุยกับทีมอื่นได้แล้วนะ
นอกลีก
ย้ายฟงย้ายฟรีอะไรตอนซัมเมอร์อะไรเงี้ย
อ่า
ฟานไดค์บอกไม่มี deadline อะไรทั้งนั้นแหละ แล้วก็ไม่มีอัปเดตอะไรด้วย
อืม
นะผมโฟกัสอยู่กับเกมเลสเตอร์ จะเจอเลสเตอร์
โอ้ ครับ
อืมสั้นๆแค่นั้นเลยพี่ใหญ่
ซึ่ง เอาจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าโดยเฉพาะนะครับ
อืม
นักเตะที่แบบว่ามาประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างแล้วอะและในซีซั่นนั้นน่ะดันมีโอกาส
อืม
ที่จะเป็นแชมป์เขาจะไม่มองเรื่องอื่นเลย เขามองว่าถ้าหากเขาได้แชมป์ได้ trophy เนี่ย ยังไงสัญญาเขาก็ได้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ได้การบอกปัดนะครับ มันคือการที่เขามุ่งมั่นจริงๆ
ใช่ แล้วก็นักข่าวก็จะจะได้เลิกถามสักที แต่ว่าเขาตอบแบบนี้มาสามเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
ครับ
หวังว่าจะไม่มีครั้งที่สี่
อืม
ถ้ามีครั้งที่สี่ก็ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ เดี๋ยวโมโหแล้วเริ่มโมโห
แต่มันก็พูดยากอะเนาะคือ
เออ คือนักข่าวก็ต้องหาข่าวอ่ะ
big name อะครับ และสัญญาจะหมดแบบหกเดือนนี้มันไม่ให้ถามไม่ได้หรอก
ใช่ ไม่ว่าคุณจะตอบว่าอะไร คุณมันก็เป็นข่าวทั้งนั้นต่อให้ตอบคำว่าแค่นี้ก็ก็ต้องมาเขียนข่าวอยู่ดีเพราะคุณเป็นฟันไดไง
ก็ต้องต้องถามอีก ใช่ครับ ใช่ เป็นฟันไดเป็นซาร่าไง
อ่า
ใช่ไหมแต่ฟอร์มลิเวอร์พูลนี่คือสุดยอดมากเลยนะ
ใช่นะครับ อ่ะ ก็รอดูแล้วกันสามคนฟานไดซาร่าเทรนต์นะครับว่าจะยังไงดี เพราะว่าข่าวการนั่งจดปากกาเซ็นสัญญาเนี่ยคงจะไม่ใช่ปีนี้แน่ๆแล้ว ไปลุ้นเอาปีใหม่เดือนมกราแล้วกัน
ครับ สองพันยี่สิบห้าเป็นต้นไป
ใช่นะครับผมอ่ะส่วนคนนี้ครับน่าจะใจชื้นกันพอสมควรสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับฟลอเรียน
ครับ
เพลตเทนเบิร์กครับนักข่าวจากสกายยืนยันว่าหลุยส์ ดิอาซครับมีความสุขดีในการเล่นให้กับลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็ไม่น่าจะย้ายไปไหน
โอ้อันนี้ก็ถือว่า
ต่อให้การคุยสัญญายังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ตาม
อืม
อ่านะครับอันนี้
ก็ต่อจากสามคนคนก็ระแวงคนเนี้ย
ใช่
เพราะพ่อก็เคยบอกอยากไปสเปนไง
ก็คือเป็น เป็นข่าวล่าสุดเลยไงแล้วคือถ้าเนี่ยย้อนกลับไปแค่ สองสาม วันที่ผ่านมานะไม่ไม่ใช่วันนี้นะ
ครับ อืม
ย้อนกลับไปแค่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยยังมีข่าวว่าเขาเนี่ยอยากจะย้ายไปเล่นที่บาร์ซ่าอยู่เลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็อ่ะเพลตเทนเบิร์กนี่มันเทียอะไรดิถ้าในสายตาป๊อป
โอ้ ถ้านอกเยอรมันไม่ค่อยแม่นนะครับ
อ่า
ถ้าในบุนเดสลีกาแม่น
อ๋ออ่าแต่ก็เขาก็สกายเยอรมนีไง
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นรายงานจากฝั่งเยอรมันบอกว่าดิอาสไม่คิดจะอำลาหงในซัมเมอร์นี้แน่นอน
ครับ